ข้าต้องการให้พวกเอ็งแฝงตัวเข้าไปในแมนสรวง เพื่อเปิดโปงไอ้คนที่คิดกบฏให้ทันการ สวง พวกเอ็งรีบไปหามาให้จงได้
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีชาวเมเจอร์ทุกคนนะครับผม
ครับผมก็ผมบาส อัศวภัทร์ ผลพิบูลย์รับบทเป็นว่านครับ
ครับผม ผมต๋องธนายุทธ ฐากูรอรรถยารับบทเป็นคุณฮงครับ
ด้วยความที่มันเป็นหนังภาพยนตร์มันอยู่จอใหญ่เนาะ
อือฮึ
รายละเอียดต่างๆ inner ของตัวละครมันต้องออกมาค่อนข้างที่จะชัดมากๆ
อืม อืมอืมเราเจาะละเอียดมากให้หนึ่งซีนแล้วก็จะเก็บหลายมุมมากๆ เราใช้กล้องแค่ตัวเดียวเพื่อที่ต้องการให้คนดูได้เห็นถึงความแบบละเอียดของการถ่ายทำมากที่สุดครับ
ใช่ครับ
เราเตรียมตัวมาเป็นปีเลยก่อนที่บทจะขึ้นโครงด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผม อย่างน้องไม้ก็ไปเรียนตีตะโพนน้องบาสน้องโปก็เรียนรำมาก่อน ผมก็ไปเรียนเรื่องของเรื่องของภาษาเรื่องของวัฒนธรรมช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันก็เลยต้องใช้เวลาในการที่จะศึกษาจริงๆจังๆมากๆตั้งแต่พื้นฐานของมันเลยแต่ก็เรารู้สึกภูมิใจมากที่เราได้เรียนมัน
คือเราแวดล้อมไปด้วยคนที่เขามาด้วยความพร้อมแล้วอ่ะแล้วเขาก็มีวัตถุดิบมีเครื่องมือของเขาที่ค่อนข้างสมบูรณ์ละ
Experience ของเขามันมันสูงชั่วโมงบินของเขาสูงมากอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เราเราซึมซับแล้วเราก็พอเราเข้าเป็นตัวละครแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันง่ายกับเรามากๆครับประสบการณ์ experience ที่ถ้าสมมติว่าคุณแฟนๆทุกคนไม่ได้ดูในโรงภาพยนตร์คือก็จะไม่ได้ซาวไม่ได้ประสบการณ์
อื ม อืม อืม เป็นเป็น Cinema experience แบบนี้
เออมันก็จะไม่ได้แบบนั้นถ้าเกิดสมมติว่ามันออกนอกโรงไปแล้วแล้วไปดูตามแพลตฟอร์มต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งประสบการณ์ในโรงหนังน่ะไม่เหมือนที่อื่น
มาดูในโรงภาพยนตร์เยอะๆครับหนังเรื่องนี้หวังว่าจะเป็น inspire ให้ทั้งชาวต่างชาติทั่วโลกแล้วก็คนไทยด้วย
ครับ ทุกคนน่าจะดูเราได้ความความประทับใจแล้วก็สามารถที่จะอินกับเนื้อเรื่องในในภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ทุกคนครับฝากด้วยนะครับ
อืม แมนสรวง
ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับ
ที่ Major Cineplex ครับ